Hi, I'm Hayley Von Trapp.
อยากเล่นตั้งแต่ประกาศมันวางจำหน่ายแล้วนะครับกับเกม Two Point Museum วิดีโอนี้ก็เลยถือโอกาสนำเสนอคุณผู้ชมแบบเกมภาคก่อนนะว่าตั้งแต่เริ่มต้นด่านแรกเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ต้องเจอกับอะไร
We cover
เกมจะมีให้เราเลือกเล่น 2 โหมดนะครับระหว่างแคมเปญแล้วก็ Sandbox ผมก็จะเลือกเล่นในโหมดแคมเปญเป็นหลัก ซึ่งผู้เล่นก็จะรับบทเป็น Curator หรือว่าหัวหน้าผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ ภาษาไทยอีกชื่อหนึ่งก็คือตำแหน่งภัณฑารักษ์นั่นเองครับ เนื้อเรื่องจะบอกเล่าเกี่ยวกับการหายตัวไปของภัณฑารักษ์ที่ทำงานให้กับ Two Point Museum ซึ่งกำลังประสบปัญหาหลายอย่าง ทั้งจำนวนผู้เข้าชมที่น้อยลง และการโจรกรรมอย่างต่อเนื่องครับ และมันทำให้ผู้เล่นได้เป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑ์คนใหม่ที่เข้ามาดูแลฟื้นฟูกิจการ จากนั้นเกมก็จะแนะนำวิธีการควบคุมมุมกล้องซึ่งสำคัญมากๆต่อการเล่นเกมแนว Building โดยจุดที่ผมคิดว่าเขาทำได้ดีเลยก็คือ ผู้เล่นสามารถเล่นเกมนี้โดยใช้แค่เมาส์เท่านั้นก็ได้ หรือว่าจะใช้เมาส์ควบคู่กับคีย์บอร์ดก็ได้เช่นกัน ต่อไปเกมจะแนะนำเรื่องการส่งคณะเดินทางออกไปสำรวจ โดยทุกครั้งที่คณะสำรวจกลับมาก็จะมาพร้อมกับของสำหรับจัดแสดง ในที่นี้ก็จะใช้คำว่า exhibit ไอเทมเหล่านี้จะถูกเก็บเอาไว้ในกล่องไม้บริเวณจุดจอดเฮลิคอปเตอร์ ผู้เล่นจะต้องเปิดกล่อง จากนั้นเกมก็จะแสดงว่าเราได้ของอะไรกลับมาครับ ซึ่งณตรงนี้ก็จะเป็นฟอสซิลรอยเท้าข้างขวาขนาดใหญ่ สังเกตว่าไอเทมแต่ละชิ้นก็จะมีรายละเอียดบอกด้วย ไม่ว่าจะเป็นราคา ความหายาก วิธีการเก็บรักษา และก็การแบ่งชนิดของไอเทมนั้นๆ จากนั้นเราก็จะต้องเอาไอเทมอันนี้ไปวางจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของเราครับ ซึ่งของจัดแสดงทุกชิ้นจะมีค่าสถานะสำคัญ 2 อย่าง อันแรกก็คือ Buzz หรือว่าความว้าว Buzz จะเป็นค่าสถานะที่สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าเยี่ยมชม ซึ่งจะเกี่ยวพันกับความสะอาดเรียบร้อย พร้อมจัดแสดงของไอเทมชิ้นนั้นๆด้วย นั่นเท่ากับว่าพิพิธภัณฑ์จะต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลด้านนี้โดยตรงนะครับ ตำแหน่งแรกที่เราจะต้องจ้างก็คือนักโบราณคดีที่เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าในพิพิธภัณฑ์จะมีของจัดแสดงอยู่ด้วยแล้ว 2 อัน ตอนที่เราจ้างเขามาเจ้าหน้าที่โบราณคดีจะเข้าไปทำการปัดกวาดทำให้วัตถุจัดแสดงก่อนหน้ากลับมาฟังก์ชันได้อีกครั้ง ต่อไปค่าสถานะตัวที่2นะครับนั่นก็คือ knowledge หรือก็คือความรู้ที่เราจะต้องมอบให้กับผู้เข้าเยี่ยมชมด้วย ไอเทมสำหรับให้ความรู้ก็คือป้ายแสดงข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุจัดแสดงนั้นๆ ซึ่งไอเทมชิ้นแรกที่เกมแนะนำให้เราติดตั้งก็คือ Info Stand ตำแหน่งที่จัดวางให้คุณผู้ชมสังเกตว่ามันจะมีการแสดง marker บอกเราด้วยนะครับว่าป้ายข้อมูลอันนี้จะครอบคลุมไอเทมชิ้นไหนได้บ้าง ซึ่งก็แปลว่าเราอาจจะติดตั้งอันเดียว แต่ว่าสามารถ cover ไอเทมจัดแสดงได้ถึง 2 อันขึ้นไป ฉะนั้น Buzz และ Knowledge จึงเป็นค่าสถานะสำคัญที่จะช่วยยกระดับพิพิธภัณฑ์ของเรา ต่อมาก็คือการติดตั้งของตกแต่ง ซึ่งไอเทมสำหรับตกแต่งก็จะช่วยเพิ่ม buzz และคะแนนสิ่งแวดล้อม ตรงนี้ก็จะมีไอเทมตัวอย่างให้เราได้เลือก เช่นป้าย Prehistory Double Banner และก็ Fossil Decal สังเกตว่าตอนที่เราติดตั้ง เกมจะช่วยด้วยการมีตัวเลขคะแนนความสวยงามโชว์ขึ้นมาเป็นตัวเลข1/5 แปลว่าถ้าติดตั้งไอเทมตกแต่งครบ 5 อันรอบๆของจัดแสดงอันนั้น ก็คือคะแนนเต็มนั่นเอง ผู้เล่นจะสามารถเข้าไปเลือกของตกแต่งอื่นๆได้ในเมนูสร้างจากหัวข้อย่อย Decoration นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลย ภารกิจตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าให้เราปรับปรุงความสวยงาม decoration rating ให้กับของจัดแสดงทั้ง 3 ชิ้นเป็นระดับที่ 2 จากนั้นถ้าเราทำภารกิจตรงนี้เสร็จแล้ว เกมก็จะมีการสรุปให้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งผมว่าอันเนี้ยดีมากเลย ส่วนต่อมาที่เกมจะสอนก็คือการเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ เราจะต้องติดตั้งตั๋วซื้อบัตรหรือว่า Ticket Booth ที่บริเวณหน้าทางเข้านะครับ จากนั้นก็จะต้องจ้างพนักงานผู้ช่วยที่จะรับผิดชอบในตำแหน่งนี้ Assistant ประจำบูธขายตั๋วสำคัญมากๆ เพราะถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ตรงนี้ แขกที่มาเยือนก็จะไม่สามารถเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ได้ ซึ่งเป็น mechanic ที่ผู้พัฒนาออกแบบมานะครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคนเข้าน้อย ก็ให้เลื่อนไปดูตรงที่จุดขายตั๋วนะว่ามีเจ้าหน้าที่พร้อมทำงานหรือเปล่า แหล่งทำเงินสำหรับพิพิธภัณฑ์อันที่ 2 ก็คือ Donation Stand แท่นรับเงินบริจาคซึ่งสัมพันธ์กับค่าสถานะ buzz โดยตรง เหมือนกับว่าเราไปเที่ยวแล้วเราประทับใจสถานที่แห่งนั้นมากๆ เราก็จะอยากบริจาคเงินให้อะไรทำนองนี้ครับ แท่นรับเงินบริจาคจะแนะนำว่าให้ตั้งเอาไว้ในพื้นที่ที่ครอบคลุมไอเทมจัดแสดงให้ได้มากชิ้นที่สุด โดยเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลเรื่องของการเก็บเงินบริจาคก็คือยามรักษาความปลอดภัย
Donate to Two Point Radio. Public.
งานต่อมาที่พิพิธภัณฑ์ต้องทำก็คือ Expedition การส่งทีมออกไปค้นหาโบราณวัตถุและของจัดแสดงที่น่าสนใจ องค์ประกอบที่จะเข้ามาสัมพันธ์กับระบบนี้จะมีหลายอย่างเลยนะครับ เริ่มต้นเราจะต้องเลือกสถานที่สำหรับสำรวจก่อน โดยที่แรกที่เราจะส่งทีมออกไปก็คือ Greasy Field ซึ่งเป็นแหล่งที่อาจจะมีการขุดค้นพบซากฟอสซิลได้ค่อนข้างเยอะ เกมจะบอกรายละเอียดเงื่อนไขในการส่งนะครับว่าต้องการอะไรบ้าง เริ่มจากทีมที่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญแค่คนเดียวก็พอ มีบอกด้วยว่าไอเทมที่เจอจะมีด้วยกันกี่ชิ้น ข้อมูลระยะเวลาในการสำรวจ 7 วัน และราคาที่ต้องจ่ายคือ 1,000 เหรียญ จากนั้นก็ให้เรากด Set up Expedition ครับ หน้าจอถัดมาจะบอกว่าการสำรวจในครั้งนี้มีโอกาสจะเกิดเรื่องอะไรได้บ้าง ซึ่งเรื่องที่เกิดก็จะมีทั้งบวกและลบนะครับ สังเกตได้จากไอคอนหน้ายิ้มกับไอคอนหน้าเศร้า ในด้านที่เป็นบวกก็เช่นค่าประสบการณ์ของนักสำรวจจะเพิ่มขึ้น หรือระยะเวลาสำรวจน้อยลงทำให้ได้ของไว กลับกันในด้านที่แย่ก็คือนักสำรวจของเราอาจจะได้รับบาดเจ็บ จากนั้นก็ให้เราเลือกเจ้าหน้าที่แล้วก็กด Start Expedition ครับ แอนิเมชันในเกมก็จะแสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังเดินขึ้นไปบนฮอ แล้วจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็จะออกตัวไป โดยในตำแหน่งที่จอดก็จะมีแสดงไอคอนวงกลมนับถอยหลัง เพื่อให้เรารู้ว่าการสำรวจใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วหรือยัง พอฮอกลับมาแล้วนะครับ ทีมก็จะเอาของกลับมาด้วย แต่ว่าในการไปในครั้งนี้ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเช่นกัน นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ของเราได้รับบาดเจ็บครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูของที่ได้กันก่อนนะ ไอเทมชิ้นนี้ก็คือ Honey Bee ผึ้งยักษ์ก่อนประวัติศาสตร์ที่ถูกยางไม้ห่อหุ้มเอาไว้ เราก็จะทำการจัดแสดงวัตถุชิ้นนี้เลยครับ ก็จะเป็นการจบภารกิจ Expedition สังเกตว่าตอนที่เราติดตั้งคะแนน buzz ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย กลับมาที่อาการบาดเจ็บ วิธีการแก้ปัญหาเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บก็คือ เราจะต้องสร้างห้องสำหรับเจ้าหน้าที่หรือว่า Staff Room เปิดโอกาสให้ยูนิตเหล่านี้ได้เข้าไปพักแล้วก็ฟื้นฟูร่างกาย เนื่องจากภายในก็จะมีเครื่องมือที่เรียกว่า Bandage Box Machine ที่จะมาช่วยรักษาบาดแผล ส่วนเจ้าหน้าที่ที่จะรับผิดชอบห้องนี้ก็คือภารโรงหรือว่า Janitor ครับ จุดต่อมาก็คืออยากให้คุณผู้ชมได้เห็นวิธีการสร้างห้องของเกมภาคนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวเกมออกแบบระบบสร้างห้องมาได้เข้าใจง่ายขึ้น คือเราสามารถเลือกชนิดห้องได้เลยนะครับ เกมจะแสดงรายละเอียดเอาไว้ด้านบน ว่าห้องต้องมีขนาดเท่าไหร่ รองรับเจ้าหน้าที่ได้มากสุดกี่คน ค่าใช้จ่ายในการสร้าง unit อุปกรณ์ที่จะต้องติดตั้งลงไปมีอะไรบ้าง เมื่อเราติดตั้งทั้งหมดครบแล้ว ก็แค่กดที่เครื่องหมายถูกต้อง ก็จะเป็นการสร้างห้องชนิดนั้นครบตามเงื่อนไข Objective ของเราในตอนนี้ก็คือจะต้องจัดแสดงวัตถุก่อนประวัติศาสตร์ให้ได้จำนวน 5 ชิ้น ซึ่งก็แปลว่าเราจะต้องส่งทีมสำรวจออกไปเพิ่มครับ ผมก็จะยังส่งไปยังสถานที่เดิมก่อน เพิ่มเติมก็คือเราเรียนรู้มาแล้วว่าสถานที่แห่งนี้จะมีโอกาสทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บ เกมก็จะทำการแนะนำหัวข้อ cargo ซึ่งก็จะเป็นตัวเลือกในการเตรียมอุปกรณ์ไปด้วย โดยตอนนี้ก็จะมีตัวเลือกให้ 3 อย่างครับ เช่นหนังสือที่ทำให้ค่าประสบการณ์ในการสำรวจได้เพิ่มขึ้น 15% ชุดอุปกรณ์รักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บระหว่างการสำรวจ และคู่มือที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการสำรวจลง 20%ผู้เล่นจะเลือกได้ 1 อย่างนะครับ โดยในครั้งนี้ผมก็จะเลือก First Aid Kit ติดตัวไป ข้อสังเกตต่อมาก็คือเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญโบราณคดีคนล่าสุดได้รับบาดเจ็บยังออกเดินทางไม่ได้ ฉะนั้นเราก็จะต้องไปจ้าง Expert คนใหม่มาเพิ่ม
Cheesy Gubbin Zero. Zero calories, zero cheese.
สถานการณ์ปัญหาต่อมาที่ผมเจอก็คือ ผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์เยอะเกินไปจนจุดขายตั๋ว flow ไม่ทัน วิธีแก้ปัญหาก็คือเราจะต้องติดตั้ง Ticket Booth เพิ่มอีกหนึ่งอัน Exhibit ชิ้นที่ 5 ที่ผมได้มาก็คือ Helix Fossil หรือก็คือฟอสซิลรูปก้นหอยนั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นภารกิจที่แนะนำให้เราขยายแผนที่ในการออกสำรวจให้กว้างขึ้น โดยตัวเกมจะเรียกตำแหน่งในการขุดค้นโบราณวัตถุเหล่านี้ว่า POI ที่ย่อมาจาก Point of Interest คำนี้จะหมายถึงจุดที่น่าสนใจหรือว่าสถานที่สำคัญก็ได้ ซึ่ง POI ใหม่ๆจะปลดล็อกเมื่อเราทำ Objective สำเร็จ ทีนี้ POI ที่จะปลดล็อกอันต่อไปนั้นมีชื่อว่า Rip Roll ซึ่งเป็นจุดที่มีรายงานว่าเคยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของไดโนเสาร์ยุคพันปี เงื่อนไขในการปลดล็อกจุดนี้จะแสดงที่แถบด้านซ้ายมือตรงนี้เลยครับ สังเกตว่ามันก็จะมี Objective ที่ผมยังทำไม่สำเร็จ นั่นก็คือคะแนน Buzz จะต้องมีเท่ากับ 150 คะแนน ผู้เล่นสามารถเลือก Pin Unlock Objective เพื่อให้ภารกิจนี้แสดงในหน้าจอการเล่นได้ด้วย เพื่อให้เราสามารถมอนิเตอร์ได้นะครับว่าตอนนี้ทำเป้าหมายใกล้ถึงความสำเร็จแล้วหรือยัง ให้คุณผู้ชมสังเกตว่าแถบแสดง Objective จะขึ้นมาบริเวณด้านขวาของหน้าจอตามนี้เลยครับ ในด้านของ gameplay สำหรับเพิ่มคะแนน Buzz ก็คือ เราจะต้องทำการติดตั้งวัตถุจัดแสดงเพิ่มเติมพร้อมกับไอเทมตกแต่ง ผมก็เลยส่งคณะสำรวจไปยังพื้นที่ก่อนหน้า ระหว่างรอก็จะทำการตกแต่งพิพิธภัณฑ์ไปด้วย ในแต่ละเดือนก็จะมีสรุปรายรับรายจ่ายผ่านไอคอนจดหมายนะครับ ผู้เล่นสามารถเปิดดูได้ว่าเดือนนี้ผลประกอบการเป็นบวกหรือว่าลบ Exhibit ชิ้นที่ 6 ที่ผมได้มาก็คือ Disc Fossil ไอเทมอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนการแซวแผ่น floppy disk นะครับ ที่ณวันนี้ไม่มีใครใช้แผ่นบันทึกข้อมูลขนาด 1.44 เมกะไบต์อีกต่อไปแล้ว เมื่อภารกิจปลดล็อกตำแหน่ง POI สำเร็จ เกมจะแจ้งเตือนว่าเราสามารถเข้าถึงพื้นที่ Rip Roll ได้แล้วครับ ก็ให้เรากลับไปที่หน้าจอ Expedition ตามด้วยคำสั่ง Unlock พื้นที่ตรงนี้ก็จะเปิดออก ข้อสังเกตก็คือมันจะเป็นการเปิดเส้นทางถัดออกไปให้เราเพิ่มเติมด้วย ตัวเลือกต่อมาที่เราสามารถเลือกได้ในการส่งทีมสำรวจออกไปก็คือ แนวทางการปฏิบัติในการสำรวจ 3 แบบนะครับ ซึ่งประกอบด้วย Speedy ที่จะเน้นความรวดเร็วไปไวกลับไวได้ของไว Safe คือการสำรวจที่เน้นความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ และก็แบบสุดท้ายก็คือ Detail ซึ่งจัดเป็นการสำรวจที่ลงรายละเอียดทำให้เจ้าหน้าที่ได้ประสบการณ์เยอะกว่าการสำรวจแบบอื่น แต่ก็ใช้เวลานานกว่า ช่องต่อมาจะเป็นเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในการไปริบโรนะครับ ประกอบด้วย 1 ใน 4 อย่างตามนี้ อันที่เพิ่มเข้ามาก็คือโอกาสโดนงูกัด ซึ่งเราสามารถป้องกันด้วยการพกชุดปฐมพยาบาล และอีกหนึ่งอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามาก็คือสถานการณ์ทรายดูดหรือว่า Quicksand ที่จะทำให้ระยะเวลาในการออกสำรวจนานขึ้น 4 วัน
They may be some time.
โชคดีของผมในการส่งไปรอบนี้ก็คือไม่มีเหตุการณ์ด้านลบเกิดขึ้นนะครับ และโบราณวัตถุที่เราได้กลับมาก็เจ๋งมากๆ มันก็คือโครงกระดูกส่วนลำตัวไดโนเสาร์ ความสนุกของไอเทมประเภทนี้ก็คือมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่เราจะต้องประกอบ การสำรวจครั้งเดียวไม่พอแน่ๆนะครับ ถ้าอยากได้ชิ้นส่วนครบ เราก็จะต้องส่งทีมออกไปหลายครั้ง โดยชิ้นส่วนไดโนเสาร์ถ้าสะสมจนครบก็จะช่วยเพิ่มคะแนน buzz ให้เยอะขึ้นด้วย และอีกเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมห้ามลืมก็คือ เมื่อไหร่ที่ได้ของเจ๋งๆมาจัดแสดง ก็จะต้องติดตั้งแท่นสำหรับบริจาคเงินเอาไว้ด้วยนะครับ รวมทั้งป้ายข้อมูลและก็การตกแต่งที่ช่วยยกระดับคะแนนของพิพิธภัณฑ์ของเราให้สูงขึ้น แหล่งทำเงินอันต่อมาที่เราสามารถสร้างได้ก็คือ Gift Shop ร้านขายของที่ระลึกที่จะมีทั้งพวงกุญแจ หนังสือ และก็ตุ๊กตา รวมทั้งตู้กดน้ำและตู้กดอาหาร ก็จะช่วยเติมเต็มด้านการบริการ ที่จะมีอาหารให้กับผู้เข้าชมและก็พนักงานครับ โดยเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาดูแลร้าน Gift Shop ก็คือเจ้าหน้าที่ในกลุ่มของ Assistance ต่อมาก็คือระบบ Guest Review แขกที่เข้ามาเยือนพิพิธภัณฑ์ก็จะประเมินความชื่นชอบของเขาผ่านความประทับใจ ความรู้ที่ได้กลับไป ความสวยงาม ความสะอาดเรียบร้อยของพิพิธภัณฑ์ และก็ service ของสถานที่แห่งนี้ครับ ในเชิงของ gameplay นะตรงนี้ก็คือเราจะมี Objective ทั้งหมด 5 อัน ที่จะต้องทำให้สำเร็จประกอบด้วยคะแนนความรู้ 5 คะแนน คะแนน buzz 200 คะแนน ระดับของพิพิธภัณฑ์อยู่ที่เลเวล 5 คะแนนเฉลี่ยความสุขมากกว่า 65%และจะต้องได้รับจำนวนรีวิวจากนักท่องเที่ยวจำนวน 10 คน องค์ประกอบต่อมาที่เกมจะให้เราได้เรียนรู้ก็คือการสร้างห้องฝึกฝนหรือว่า Training Room ครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้ววิธีการในการใช้งานห้องนี้ก็คือ ให้คุณผู้ชมกดไปที่ Unit Training Library ตามด้วย Open Training Menu นะครับ เราจะเข้าสู่หน้าจอ Staff Training โดยหน้าตรงนี้เราจำเป็นจะต้องฝึกฝนเจ้าหน้าที่ในกลุ่ม Expert ให้พวกเขามีทักษะ Survival Skill ซึ่งจะแทนด้วยไอคอนรูปเต็นท์สีเขียวอันนี้ ทักษะการเอาตัวรอดจะทำให้นักโบราณคดีของเราสามารถออกเดินทางไปในพื้นที่อันตราย เพราะพวกเขาจะมีความสามารถในการรักษาอาการบาดเจ็บได้เร็วขึ้น โดยการฝึกจะใช้เวลา 12 วัน พร้อมกับค่าใช้จ่าย 1,000 เหรียญ ซึ่งระหว่างรอการฝึกฝนนะครับ ผมก็จะทำการตกแต่งพิพิธภัณฑ์ เพิ่มม้านั่ง เพิ่มตำแหน่งตู้กดน้ำ ตู้กดอาหาร ทีมสำรวจก็จะได้ชิ้นส่วนโครงสร้างกระดูกไดโนเสาร์มาเติมจนครบ แล้วผมยังได้โครงกระดูกสัตว์ดึกดำบรรพ์อันใหม่ด้วยนะครับ มีชื่อว่า Bodadillo Skeleton ปลดล็อก POI เพิ่มเติมเป็น location ที่เรียกว่า Carrion Trail จากนั้นเมื่อการฝึกฝน skill เอาตัวรอดสำเร็จ ผมจะสามารถส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ที่เรียกว่า Cranial Crossing ได้ เนื่องจาก Survival Skill เป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่เกมกำหนดเอาไว้ ระยะในการเดินทาง 25 วันนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจำนวน 5,000 เหรียญ พอเข้ามาในหน้าจอ Expedition Setup คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นได้บ้าง ตั้งแต่ถ้ำถล่มจนทำให้นักสำรวจของเราหายไป หรือสถานการณ์หินสไลด์ลงมาทับจนได้รับบาดเจ็บ การไปในสถานที่ที่ท้าทายแบบนี้ มันจะนำเราให้ได้รู้จักกับระบบของเกมที่เรียกว่า Dilemma ครับ Dilemma จะเป็นเหตุการณ์เดิมพันสูงที่ผู้เล่นจะต้องตัดสินใจให้กับทีม ซึ่งก็จะมีผลต่อความสำเร็จในการสำรวจ หรือว่าแม้แต่การได้เผชิญกับอันตรายใหญ่หลวง ยกตัวอย่างสถานการณ์อันหนึ่งที่ผมเจอก็คือ ทีมของเราเดินทางไปเจอขวดน้ำบนหน้าผา และพวกเขาไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดี ก็เลยติดต่อกลับมาหาเราให้เราเป็นคนเลือกครับ ระหว่างมีสมาธิเดินทางต่อไป หรือว่าอีกหนึ่งตัวเลือกก็คือไปหยิบขวดน้ำผมเลือกตัวเลือกมีสมาธิต่อไปนะครับ นั่นทำให้ระยะเวลาในการสำรวจลดลง 4 วัน แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีก 10% เกมดำเนินมาถึงจุดที่ผมปลดล็อก POI เหมืองน้ำแข็ง ความพิเศษของการสำรวจที่นี่ก็คือคณะเดินทางจะไม่ได้มีแค่นักโบราณคดีแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องส่งผู้ช่วยและก็เจ้าหน้าที่ภารโรงเดินทางไปด้วย ทีนี้เมื่อทีมเดินทางกลับมา ไอเทมที่ได้จากเหมืองก็คือ Frozen Beehive ทีนี้การที่เราได้ไอเทมจัดแสดงเป็นน้ำแข็ง ระบบการจัดการด้านอุณหภูมิก็จะมาเกี่ยวพันด้วย โดยเราจะต้องติดตั้งเครื่องทำความเย็นเอาไว้ใกล้ๆนะครับ เพื่อให้วัตถุจัดแสดงอันนี้สามารถคงสภาพอยู่ได้ นอกจากนั้นเกมก็ยังปลดล็อกไอเทมตกแต่งเพิ่มเติมเป็นก้อนหินแช่แข็งอันนี้ด้วยครับ การบริหารจัดการส่วนต่อมาจะเกี่ยวข้องกับเด็กๆ ที่เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ผู้ช่วยจะอธิบายกับเราว่า เด็กๆ จะมีความอดทนในการยืนอ่านป้ายแสดงข้อมูลค่อนข้างน้อย ส่งผลต่อความรู้ที่ได้รับกลับไป ฉะนั้นการจัดบูธให้ support กับเด็กๆ จึงต้องมีลักษณะที่เป็น Interactive Display คือเป็นชุดอุปกรณ์ที่เด็กๆ สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับมันได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการนำเสนอในรูปแบบของ Edutainment ในเชิงของ gameplay จึงเป็นการสร้างไอเทมที่ได้ทั้งคะแนน Buzz Knowledge และก็ Entertainment ไปพร้อมกัน เริ่มต้นจากการสร้างเวิร์กช็อปขึ้นมาก่อนนะครับ เวิร์กช็อปจะทำหน้าที่เป็นจุดผลิตอุปกรณ์ที่เหมาะกับเด็กๆ โดยในที่นี้ก็คือ Prehistory Playground สไลเดอร์ที่จำลองเป็นร่างไดโนเสาร์ วิธีสร้างก็คือเราคลิกไปที่ Workstation จากนั้นก็เลือก Slider แล้วก็ตามด้วย Start Project ที่เหลือก็รอให้ Workshop สร้างเสร็จนะครับ โดยตอนนี้เกมก็จะมีแอนิเมชันช่วงที่สร้างให้เราได้ดูด้วย ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นตัวเล็กๆนะ แต่ว่าพอเอามาติดตั้งจริงๆ ตัวใหญ่พอๆกับห้องห้องหนึ่งเลยครับ รับรองว่าเด็กๆ น่าจะชอบแน่นอน ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเรื่องของการสร้างกำแพง สร้างประตู แล้วก็ทางเข้าสำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้น รวมถึงการติดตั้งลวดลายต่างๆ ให้เข้ากับพื้นและก็กำแพง เพื่อให้เข้ากับธีมของ Exhibit ที่เราต้องการนำเสนอ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเงื่อนไขด้วยระบบการเล่นพื้นฐานตั้งแต่ต้นที่ผมเล่ามา แต่ว่าจะมีระดับความท้าทายที่สูงขึ้น กระทั่งท้ายสุดเราก็จะได้รางวัลประเมินพิพิธภัณฑ์1ดาว ซึ่งก็จะเป็นการจบแคมเปญด่านที่ 1 ครับ เอาละข้อมูลทั้งหมดของด่านแรกก็จะประมาณนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณผู้ชมจะชอบหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าถ้าชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูแคมเปญต่อไป ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สุดท้ายก่อนจากกันไปก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice แล้วก็ Ophtus เลยนะ วิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้นะครับกับไอเทมชิ้นนี้เพราะว่าเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความแข็งแรงทนทานและความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส อาทิเช่น Hover 2.0 รุ่นนี้ครับ ที่ทำจากวัสดุนิตินอลที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์ การันตีความปลอดภัย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ เข้าสู่ปี 2025 กับดีลดีสุดคุ้มรับปีใหม่จาก Advice นะครับ ใครที่กำลังอยากได้ Apple Product ชิ้นโปรดตัวใหม่ช็อปที่ Advice และ Advice iStore เพื่อนรู้ใจใกล้บ้านลดสูงสุด 13,000 บาท นอกจากนั้นยังมีสินค้า IT มากมาย ไม่ว่าจะเป็น PC Notebook Printer Advice รับจบให้นะครับ
We apologize for the insufficient number of information stands.
อีกทั้งถ้าซื้อผ่านเว็บไซต์ก็จะสามารถใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้ด้วย Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ